แม้ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้าน ลูกขอตั้งปณิธานสานสิ่งที่พ่อสร้างไว้ จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไป เหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง
สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสกลนคร จังหวัดสกลนครเป็นดินแดนที่ได้ชื่อว่าเมืองแห่งสามธรรม คือธรรมะ ธรรมชาติ และวัฒนธรรม ยึดมั่นในวัฒนธรรมท้องถิ่นอันดีงาม ส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธ มีพระธาตุเชิงชุมวรวิหารเป็นศูนย์รวมชาวสกลนคร จังหวัดสกลนครมีการพัฒนาสู่เศรษฐกิจในภูมิภาค มีผลิตภัณฑ์สินค้าจากภูมิปัญญาท้องถิ่นที่ได้รับความนิยม อาทิ ข้าวหาง ไวน์หมักเม่า ผ้าย้อมคราม เนื้อโคขุนพลยังคำ ไก่ดำภูพาน หมูดำภูพาน และโคดำภูพาน ซึ่งทั้งหมดเป็นผลิตภัณฑ์โอท็อปที่กำลังได้รับความนิยม นั่นคือความมั่นคงของสังคม ที่ยึดมั่นในขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมอันดีงาม และอาศัยอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข ดังคำขวัญของจังหวัดสกลนครที่ว่า พระธาตุเชิงชุมคู่บ้าน พระตำหนักภูพานคู่เมือง งามลือเลื่องหนองหาน และตระการปราสาทผึ้ง สวยสุดซึ้งสาวภูไทย ถิ่นมั่นในพุทธธรรม การศึกษามุ่งสร้างพื้นฐานแก่ผู้เรียนสองด้าน คือส่งเสริมให้นักเรียนมีทัศนคติที่ถูกต้อง และการศึกษามุ่งสร้างพื้นฐานชีวิต หรืออุปนิสัยที่เข้มแข็ง สร้างบุคลิกและอุปนิสัยที่ดีงาม พระบรมราโชบายด้านการศึกษาของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูล เป็นแนวทางในการพัฒนาโรงเรียน สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสกลนคร ก่อตั้งขึ้นตามคำสั่งของหัวหน้ารักษาความสงบแห่งชาติที่ 10/2559 เรื่องการขับเคลื่อนการปฏิรูปการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการในภูมิภาค สั่งณวันที่ 21 มีนาคม พ.ศ. 2559 คณะกรรมการศึกษาธิการจังหวัดสกลนคร ภายใต้การนำของนายวิทยาจันฉลอง ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครประธานกรรมการ นายเทวรัตน์โตไทยะ ทำหน้าที่เป็นกรรมการและเลขานุการ คณะกรรมการได้รับแต่งตั้งจากหน่วยงานภาครัฐและเอกชน ประชาชน ครู รวม 22 คน สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสกลนครได้กำหนดทิศทางในการพัฒนาการศึกษาให้ได้คุณภาพและมาตรฐาน เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้ความสามารถเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศและมีความสามารถในการแข่งขันกับนานาประเทศ วิสัยทัศน์เป็นจังหวัดที่มีคุณภาพการศึกษาพัฒนาทรัพยากรสู่ท้องถิ่นและการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน เพื่อให้การดำเนินงานมีประสิทธิภาพและบังเกิดผลในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างเป็นรูปธรรม ได้กำหนดประเด็นยุทธศาสตร์ในการพัฒนาที่สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ 12 ยุทธศาสตร์การศึกษาระยะ 20 ปี และยุทธศาสตร์กระทรวงศึกษาธิการ ยุทธศาสตร์จังหวัดสกลนครภายใต้การขับเคลื่อนของสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสกลนครประกอบด้วย 9 ประเด็นยุทธศาสตร์ดังนี้ ประเด็นยุทธศาสตร์ที่ 1 หลักสูตรและกระบวนการเรียนรู้ เพื่อยกระดับการเรียนการสอนภาษาอังกฤษ การจัดกระบวนการเรียนรู้ทักษะในศตวรรษที่ 21 การปลูกฝังคุณธรรมค่านิยมอันดีงามให้ภูมิใจในความเป็นไทยและรักท้องถิ่น ประเด็นยุทธศาสตร์ที่ 2 การพัฒนาศักยภาพครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้เป็นครูมืออาชีพในศตวรรษที่ 21 ส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ประเด็นยุทธศาสตร์ที่ 3 การประกันคุณภาพและพัฒนามาตรฐานการศึกษา เพื่อพัฒนาสถานศึกษาให้มีคุณภาพตามเป้าหมายและมาตรฐานการศึกษา ประเด็นยุทธศาสตร์ที่ 4 การผลิตและพัฒนากำลังคนและงานวิจัยที่สอดคล้องกับการพัฒนาจังหวัดสกลนครสู่ระดับประเทศและสากล โดยพัฒนาทักษะอาชีพพัฒนางานวิจัยให้สอดคล้องกับความต้องการของท้องถิ่นและจังหวัดสกลนคร ประเด็นยุทธศาสตร์ที่ 5 การพัฒนาระบบเทคโนโลยีสารสนเทศนำสู่การพัฒนาประเทศไทย 4.0 ประเด็นยุทธศาสตร์ที่ 6 การบริหารจัดการศึกษาให้มีประสิทธิภาพ ประเด็นยุทธศาสตร์ที่ 7 สกลนคร เมืองแห่งการพัฒนาเกษตรผสมผสานตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและเกษตรทฤษฎีใหม่ สนับสนุนโรงเรียนได้สืบสานพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหิตราธิเบศรรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์สยามินทราธิราชบรมนาถบพิตร เพราะถือเป็นพรอันสูงสุดของปวงชนชาวไทย รวมทั้งพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลเป็นแนวทางในการพัฒนาสถานศึกษา ประเด็นยุทธศาสตร์ที่ 8 สกลนคร เมืองแห่งการพัฒนาการเกษตร พืชสมุนไพร เกษตรปลอดภัย การลงทุนและการท่องเที่ยว ส่งเสริมให้โรงเรียนพัฒนาการเกษตรและพืชสมุนไพรในโรงเรียน และพัฒนาทายาทเกษตรกรรุ่นใหม่ ประเด็นยุทธศาสตร์ที่ 9 สกลนคร เมืองแห่งการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ที่มีศักยภาพในการแข่งขัน ปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมแก่ผู้เรียน พัฒนาผู้เรียนให้เรียนรู้ตลอดชีวิต เพื่อเพิ่มศักยภาพในการแข่งขัน นอกจากนี้ยังได้กำกับติดตามการนำนโยบายสำคัญของรัฐบาล กระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานสู่การปฏิบัติ เช่น โครงการลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ การพัฒนาการเรียนการสอนภาษาอังกฤษ โรงเรียน ICU เป็นต้น สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสกลนครได้เน้นความสำคัญของผู้เรียน เยาวชน ครู และบุคลากรทางการศึกษาเป็นศูนย์กลางในการพัฒนา ให้มีคุณภาพ มาตรฐาน และประกอบสัมมาอาชีพได้ สามารถแข่งขันกับนานาประเทศได้ ภาพแห่งความสำเร็จ ภายใต้การขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ของสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสกลนคร ก่อให้เกิดการบูรณาการในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของทุกภาคส่วน เพื่อพัฒนาการศึกษาของเด็กวัยเรียน และเยาวชนของจังหวัดสกลนคร ให้เป็นผู้ที่เปี่ยมด้วยคุณธรรม จริยธรรม เสียสละ มีน้ำใจเพื่อจังหวัดสกลนคร รักและภาคภูมิใจในท้องถิ่นสกลนคร อันเป็นพื้นฐานนำสู่การพัฒนาประเทศให้มั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน เป็นประเทศที่พัฒนาตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงตลอดไป